ฟาดขึ้นมาเบิ่ง โอ้ ใหญ่ตัวล่ะ สมพ่อแม่นว่าแต่ปลาค่อ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปลากดตัวนี้ใหญ่แฮง
ทีละก้อนเว้ย
เอาบ่ เอาบ่ครับ บ่จับขึ้นมาบ่
บ่ ปลาดุกบ่ทันเอาดอก เบิ่งปลาตองตัวนี้ก่อน
เออ เอา เพิ่นว่าปลาดุกบ่ทันเอา เพิ่นสิเอาปลาตองให้เบิ่งบัดนี้ เอา มาเบิ่งกันเด้อ เพิ่นว่าปลาตองอยู่ เพิ่นว่า นั่นมุดลงไปแล้วพี่น้อง อ่ะ เพิ่นมุดลงไปแล้ว เพิ่นโผล่ขึ้นมาเป็นจังได๋ เอาใหม่
บ่เห็นบัด
โอ้ย ปลามันบ่อนคักเลย แต่ว่ามันสิถืกแหเจ้าบ่ แหห่าง
บรรยากาศ
ปลาตองขนาดนั้นอยู่ๆ มัน
บ้านหาดครับพี่น้องครับ ตำบลผักไหม อำเภอห้วยทับทัน จังหวัด Sisaket
ก็บ่เห็นล่ะปลาตองมันหายทางไหนเนี่ย จับได้บ่ได้
เห็นอยู่บ่
มัน
มันแล่นไปแล่นมาอยู่
ว่าเดี๋ยว
เอาบ่ได้ ตัวนั้นเลยปลาดุกตัวหนึ่งคา มันดิ้นคาแล้ว
มันเกี่ยวเลยบ่
เกี่ยวเหรอ
แต่ว่าปลานั้นบ่เห็น
ปลาตัวนั้นบ่เห็น ตัวใหญ่บ่เห็น ว่าแล้ว บ่ ตัวใหญ่ตัวพุ่นน่ะบ่เห็น ออก
ท่วมน้ำเลยได้เห็น เฮ้ย ได้ละ ตั้งเจ้าอยู่ไส บ้านท่วมน้ำเลย
โอ้ เต็มที่เลย งามขนาดเลย เห็นแล้วบ่
ปลายังปลาหนึ่งเดียวที่ปลาค่อบ่ โอ้ย
ปลาหยัง
ปลาค่อวะ
บ่
ปลาค่อวะ
เอา
ปลาหยังวะ
ใส่ยกขึ้นมาโซ่เบิ่ง
เดี๋ยว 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 มันมุดไปแล้วมัน
ได้แล้วบ่
โอ้ย ว่าแต่ปลาค่อเหยียบยางขาด
ปลาหยัง
ปลากด
บ่ ปลากดแสดงว่าตัวใหญ่เติบเนาะ
เว้ย นี่ถ้ามันบ่ใส่ตีนเจ้าของ
เอาได้บ่
เอาได้อยู่
อ้าว เพิ่นว่าได้ปลากดพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกัน
โอ้ย
ตัวใหญ่ส่ำใด แสดงว่ามันตัวใหญ่เด้นี่ ว่าแต่ปลาค่อนี่
เออ ว่าแต่ปลาค่อวะนี่
ใส่เอาโซ่ยกขึ้นมาฟาดขึ้นมาเบิ่ง โอ้ ใหญ่ตัวล่ะ สมพ่อแม่นว่าแต่ปลาค่อ โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ปลากดตัวนี้ใหญ่แฮง
ความอุตส่าห์เหยียบ
โอ้ย
ว่าแต่ปลาค่อ
ปลากดเหลืองครับพี่น้องครับ บักใหญ่เลย สุดยอด สุดยอด โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่